สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เรามาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ เราจะเอาตู้ลำโพงใส่เข้าไปในรถนะคะ แล้วก็พร้อมใส่ดอกด้วย ตู้เบสแฝดสองนะคะ 21 นิ้ว เดี๋ยวเราไปดูทีมงานกัน ยกตู้ใส่ในรถ <laughs> ได้เจ้า ทีมงานนอนอิ่มไหม
นอนน้อย
เหมือนนอนบนดาดฟ้าไง ทีมงานนอนน้อยนะคะ แต่ว่า 100% ทุกคน โอ้ จะดับ
ข้างๆ ก่อน จับดูไว้นะ จับดูแล้ว
แฝดสองมินินะคะ ไซส์ 68 นี่ หน้าโค้ง สวยๆ เลยนะคะ ออกแบบตามความต้องการของลูกค้านะคะ เราออกแบบได้หลายอย่าง แล้วแต่ลูกค้าอยากจะเลือกใช้แบบไหนก็สั่งเราได้ เราตอบโจทย์ลูกค้าทุกท่านนะคะ ตรงนี้เราจะใส่ด้วยกันกี่ใบช่าง
ทั้งหมดเลย
ด้านหน้าเนี่ยน่ะ แปด ใส่ซ้อนกันแปดเลยใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวให้ทีมงานทยอยลงก่อนนะคะ เราจะใส่ด้วยกันทั้งหมดแปดใบเลย ด้านหน้า สำหรับรถแห่เจมส์ซาวด์ก็จะใช้ดอกลำโพงบิ๊กนะคะ บิ๊กซาวด์เซ็นเตอร์ นี่ ดอก 21 นิ้ว สวยๆ เลยนะคะ 21 นิ้ว ทมจนับ นี่ เตรียมดอกไว้ใส่กับตู้เบสนะคะ
เก็บนี่ไว้แน่ นั่ง
จ้า จ้า จ้า
เวลาไปนี่ลืมที่นี่
จ้า
กันหลังมา นี่
ตอนนี้เราใส่เข้าไปข้างในสองใบแล้วนะคะ
ครับ มาที่นี่ เออ เออ